ก็ผ่านมาร่วมปีแล้วนับจากที่รางดาว หรือ Honkai Starrail เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเรา เป็นเหมือนกับอวัยวะส่วนที่ สามสิบสี่ เฮ้ย ร่างกายมนุษย์มี สามสิบสอง ส่วนไม่ใช่หรอ อ๋อ อีกส่วนคือยาดมน่ะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าผมชอบมันเอามากๆ โดยเฉพาะอัปเดตใหม่ เพทาโคนี ดวงดาวแห่งห้วงฝันที่ทำเนื้อเรื่องได้ดีซะจน ผมแตกเลย และในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ ทุกคนคงมีเรื่องราวที่ตนเองรักสุดใจหรือเกลียดเข้าไส้กันไปไม่มากก็น้อย แต่ภายในเรื่องราวเหล่านั้น มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ได้ถูกเจียระไนจนสวยงาม เปล่งประกายจากหินสู่อัญมณีล้ำค่า ใช่แล้ว สิ่งนั้นคือไฝบนต้นขาของโทปัส เสียงหนูที่ไหนวะ หญ้าดอกขาวเล่าเรื่องในวันนี้ว่าด้วย มีมเด็ดตลอดปีของ Honkai Starrail เริ่มต้นมาด้วยสิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันมากที่สุดกับ Stelle Trash มีมที่เริ่มมาจากนิสัยส่วนตัวของ Stelle Trailblazer เอ็ม ซี หรือตัวละครหลักก็แล้วแต่จะเรียก โดยสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องคือภาพที่ปรากฏท่าทางของ Stelle ที่ดูจะมักใคร่ชอบพอกับเจ้าถังขยะภายในเมืองอยู่พอสมควร ทั้งการเข้าไปเปิดฝา คุยถัง ประกอบกับตัวเกมที่ส่งเสริมให้เราค้นขยะเพื่อหาของได้อีกด้วย ทุกอย่างประกอบกันลงตัวจนเหล่าผู้เล่นที่ชื่นชอบนิสัยสุดน่ารัก หรือเปล่า ทำให้ต่อมาได้เกิดภาพมีมมากมาย โดยส่วนใหญ่จะเป็นตัวของสเตเล่ที่อยู่คู่กับถังขยะ อยู่ภายในถังขยะ หรือไม่ก็กลายเป็นถังขยะซะเอง มีมเหล่านี้สร้างเสียงฮือฮาได้มากมาย ชนิดที่ว่าทางเกมได้สร้างเนื้อเรื่องเพื่อตอกย้ำสัมพันธ์พิเศษของเธอกับเหล่าถังขยะมากมาย โดยจะเป็นภาพที่เกิดมาจากความฝันของสเตเล่ที่ได้ผจญภัย ต่อสู้ แก้ปัญหาของเหล่าถังขยะ และสุดท้ายก็กลายเป็นถังขยะจริงๆพูดถึงลูกสาวไปแล้วก็วนกลับมาหาคุณแม่ของเธอกันบ้าง กับ Listen to me มีมของหนึ่งในคนของกลุ่มนักล่าสเตลรอนอย่างคาฟกา ตัวละครสำคัญอีกตัวที่ปรากฏขึ้นมาก่อนตัวละครหลักเสียอีก โดยแม่สาวผมม่วงดวงตาอ่อนโยนคนนี้นี่แหละ ที่ทำให้คนกลายเป็นกุ้งได้ทั้งขบวนรถไฟตั้งแต่แรกเห็น เพียงเธอเอ่ย
Listen to me. Wasn't it you who invited me?
มนต์คล้ายการสะกดจิตที่ทำให้ผู้ฟังตกอยู่ภายใต้คำสั่งของเธอ ด้วยความสามารถบวกกับบุคลิกที่เรียกได้ว่าเข้าขั้นมิฟ หรือ
สาวรุ่นแม่หุ่นเป๊ะ
ที่ทำให้ผู้ที่หลงใหลเธอนั้นขยันสร้างเรื่องราวออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นคาฟก้า เอ็กกับตัวละครต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นฮิมิโกะตัวละคร
สาวรุ่นแม่หุ่นเป๊ะ
อีกคน อีกทั้งยังมีมุกทำนองแม่ลูกกับสเตลเล่ นั่นอาจจะเพราะภายในเนื้อเรื่อง คาฟก้าก็ถือเป็นคนที่ปลุกให้ตัวเรานั้นมีชีวิตขึ้นมา แถมยังมีคนสังเกตเห็นว่าเวลาที่คาฟก้าคุยกับตัวละครหลัก แววตาของเธอนั้นจะอ่อนโยนลงอย่างน่าประหลาด ข้อมูลนี้ยิ่งเพิ่มพูนให้เหล่าลูกๆของเธอ เพิ่มมากขึ้นไปอีกอย่างไม่มีวันสิ้นสุด
Perhaps you still don't understand. Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception.
เกริ่นมาพอประมาณภายในหัวข้อของคาฟก้า กับตัวละครสาวรุ่นแม่หุ่นเป๊ะอีกคน ที่ตีคู่เรียกเสียงฮือฮาไปพร้อมกันอย่างฮิมิโกะ หนึ่งในคนของขบวนรถไฟบุกเบิก โดยกระแสของเธอนั้นเริ่มต้นมาอย่างง่ายดายผ่านบุคลิกท่าทางอันสุดแสนจะ เอ่อ เรียกว่าไงดี
Do you plead guilty to this charge?
Uh, yes, I plead guilty.
Do you plead guilty to this charge?
Mm, yes, I plead guilty.
Do you admit to being the culprit in every case?
Uh, Sorry. I am indeed the worst nameless in the universe.
ล่อลวงได้ทั้งชายชาตรีและนารีทั้งหลาย บวกกับไฟสีดำสนิทบนเนินเขาสีครีมนวล ยิ่งทำให้เหล่านักช่างคิดก่อเกิดจินตนาการได้มากมาย แต่ภายในเรื่องราวสุดล่อลวงนั้น ได้มีเหล่าผู้รู้ลึกในเนื้อเรื่องได้จุดประกายความเป็นไปได้หนึ่งออกมา นั่นคือความตายของฮิเมโกะ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอปรากฏตัวออกมาภายในจักรวาลเกมของ HoYoverse แต่ได้ยลโฉมออกมาก่อนแล้วภายในเกม Honkai Impact ซึ่งจุดจบของเธอมันก็นะ เอาเป็นว่าเราข้ามกันไปเลยดีกว่า และเพราะแบบนั้นเองเลยมีคนคิดทฤษฎีเนื้อเรื่องในอนาคตเอาไว้ แต่ถ้าพูดถึงทฤษฎีแล้ว ผมว่าทฤษฎีรสชาติของน้ำที่อยู่ภายในถ้วยกาแฟของฮิเมโกะยังน่าสนใจกว่าอีกผ่านมาพูดถึงกันสักหน่อยกับคุณหนูประจำสถานีดวงดาว แอสตา ตัวละครที่เราได้เจอเป็นตัวแรกๆภายในเนื้อเรื่องของเกม มองเผินๆแล้วเธอก็เป็นเพียงผู้จัดการของสถานีธรรมดาธรรมดา แต่มีมของเธอนั้นเริ่มมาจากนิสัยส่วนตัว ถามว่านิสัยอะไรน่ะเหรอ นิสัยรวยนะ
And that Starnot fleet from the last time?
มีบทสนทนาและเรื่องราวมากมายที่บอกกล่าวถึงความรวยของสาวน้อยคนนี้ทำให้ผู้คนที่ชื่นชอบจับไปประกอบเป็นมีมในทำนองว่าหุบปากแล้วเอาเงินฉันไปหรือไม่มีใครโกงเงินฉันได้ถ้าหากฉันโอนไปก่อนแล้วค่อยถามแถมยังมีมุกเล็กๆที่เกี่ยวกับภาพที่ปรากฏให้เห็นเมื่อผู้เล่นปลดล็อกอิดูรอนของเธอไปถึงขั้นสูงสุดโดยจะเป็นภาพของแอสตาที่หันหลังพร้อมเอียงตัวซึ่งดูคล้ายกับท่าโพสของ หรือว่าเธอจะเป็นหนึ่งในตระกูลโจสตาร์
This is last month's bill.
That's all. Chump change. Over to you, Asta.
ในเมื่อเข้ามาในสถานีของเธอแล้วจะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ถูกต้องกับเจ้าของหนึ่งในมีมที่เป็นประวัติการที่สุดอย่าง กับเฮอร์ธาหุ่นเฝ้ายามประจำสถานีเดียวกับชื่อของเธอ โดยมีมแรกที่เห็นไปนั้นก็เกิดจาก skill ของเธอที่จะหมุนตัวสร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่ตัว skill นั้นไม่ได้ดึงดูดอะไรมากมายแต่เมื่อเปิดฟังเสียงไปด้วยแล้ว
くるリンくるくるふるりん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 くるくる。
ผมฟังมันได้เป็นวันเลย และด้วยตัวของเธอนั้นเป็นหุ่นแต่ผสมกับความน่ารักไปอย่างเต็มเปี่ยม เหล่าผู้คนที่คลั่งไคล้นั้นเลยเกิดความคิดทำนอง หุ่นยนต์แล้วไงขอแค่ใส่ ใครหลายคนคงเคยเห็นมีมที่มีตัวละครเดียวกันแต่ต่างอารมณ์หมุนตัวไปตามเหตุการณ์ต่างๆใช่แล้วมีมนี้เกิดมาจากคลิปล้อเลียนสั้นๆอย่าง More Hertha Please จากช่อง Dog Dragoon โดยเป็นการล้อเลียนอีเวนต์หนึ่งในเกมที่ให้ตัวละครหลักไปถ่ายรูปของเฮอร์ธาแต่โจทย์นั้นกลับบอกให้ถ่ายคนสามคน เฮอร์ธาเลยแสดงอภินิหารแยกร่างเรียกหุ่นอีกสองตัวให้มาหาด้วยเหตุการณ์สุดขำขันผสมกับเพลง Piranha Plant on Parade จากเกม Super Mario Wonder ทุกอย่างเลยผสมกันลงตัวจนกลายเป็นมีมสุดโด่งดังในที่สุดออกมาจากสถานีเฮอร์ตาสู่ดวงดาวแรกของเกมอย่างเบโลบล็อก ดวงดาวหนาวเหน็บที่ปกคลุมไปด้วยหิมะกันดีกว่า เริ่มจากมีมเล็กๆอย่าง Turn Based Based on Me ของเซเล่คงเป็นมีมเริ่มต้นที่ดีที่สุดสำหรับตัวละคร limited ตัวแรกของเกมที่มีความสามารถที่ เร็ว ชนิดที่ทำให้สิ่งที่เรียกว่าเกม turn-based นั้นใช้ไม่ได้กับเธอ แต่สิ่งที่ทำให้เป็นแบบนั้นได้ก็เพราะคนที่ไม่ใช่แฟนแต่ก็มากกว่าเพื่อนอย่างบรอนยา support สายเร่ง turn ที่มาพร้อมมีมสวัสดีวันจันทร์ที่เหล่าผู้สูงวัยชอบใช้กัน ภายในเนื้อเรื่องของเบโรบล็อกจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เหล่าตัวละครหลักได้สลักรูปอยู่ในใบประกาศจับของเมือง ซึ่งนั่นจะทำให้เหล่าตัวละครหลักนั้นทำภารกิจได้ยากลำบากแน่นอน ก็คงจะเป็นแบบนั้น ถ้าหากใบประกาศจับมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ซึ่งเจ้าของผลงานศิลปะชั้นเยี่ยมนี้คือชายหนุ่มหัวหน้าทหาร แล้วก็บรรณาธิการที่ชื่อคล้ายเครื่องดื่ม เรือนที่จริงนี่คือภาพที่พวกเขามองเห็นกันนะ งั้นก็หลอนกว่าเดิมอีก ไปต่อกันอย่างรวดเร็วกับตัวละครที่น่ารักที่สุดภายในดวงดาวอย่างคลาร่า สาวน้อยผู้ถือครองสแตนสายจู่โจม <coughs> หมายถึงหุ่นรบระดับสูงอย่างสวล็อก โดยจุดเริ่มต้นของมีมนั้นมาจากอะไรง่ายๆอย่าง เด็กสาวตัวน้อยคนนี้สามารถฆ่าคุณได้ภายในคำพูดเดียว
お前はもう死んでいる。何？
ความน่ารักน่าเอ็นดูของแม่หนูน้อยกับหุ่นยนต์ที่เลี้ยงดูเธอชนิดหวงแหน ทำให้ผู้เล่นมองเห็นความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นพ่อลูกกันไปได้อย่างง่ายดาย อีกสิ่งที่เป็นลักษณะเด่นของเด็กสาว จนทำให้เกิดมีมเล็กๆ นั่นคือการไม่ยอมใส่รองเท้า ทั้งที่อากาศจะหนาวมากแค่ไหน ทั้งฝั่งที่พยายามจะกระทำการอันไม่อาจเปิดเผยสู่สาธารณะผ่านฝ่าเท้า หรือฝั่งที่แสดงให้เห็นว่าทำไมเธอถึงไม่ใส่รองเท้า ด้วยพลังแห่งการเหยียบย่ำราวกับพระสุธากัมปนาทของเธอตัวละครสาวน้อยนั้นไม่ได้มีเพียงคลาร่าเท่านั้น แต่ก็มีตัวละครแสนโหดร้ายอีกคนที่คอยชักนำความเป็นไปของเบโลบอกอยู่เบื้องหลัง โดยภายนอกนั้นเป็นเพียงเด็กสาวที่ใช้ชีวิตเที่ยวเล่นไปวันๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่เธอเอาจริง เสียงคำรามของเปลวไฟจะกู่ก้อง พื้นดินจักสั่นไหว ท้องฟ้าเปลี่ยนผันกลับตาลปัตร เพราะบัดนี้ท่านฮุกสายดาร์กได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว อันที่จริงมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่เพราะความมุ่งมั่นบวกกับความน่าเอ็นดู ทำให้ผู้เล่นน้อยใหญ่ตกอยู่ภายใต้เสน่ห์ของท่านฮุกสายดาร์ก และทำมีมในเชิงหวาดกลัว หรือหวั่นเกรงท่านฮุกอย่างล้นเหลือ พูดถึงท่านฮุกสายดาร์กแล้ว ก็ต้องไม่พลาดอีเวนต์สำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่าน อย่าง Aetherium War ที่นอกจากจะทำให้เห็นความน่าเกรงขามปนความน่ารักของท่านฮุก ยังเป็นการเปิดตัว โทปัส ตัวละครสาวใหญ่ที่เน้นไปทางเอ่อชนิดที่ว่าเนียนแน่น บวกกับเจ้าหมูน้อยลำตัวฉูฉาดยิ่งทำให้ราศีของโทปัสนั้นผสมความเนืองแน่นและน่ารักไปอย่างสมบูรณ์แบบ แถมนิสัยของเจ้าตัวนั้นยังเป็นนักลงทุน ทำให้ผู้มีจินตนาการทั้งหลายมีไอเดียสร้างมีมของเธอในชนิดที่ว่า ท่วมท้นกันเลยทีเดียว เอ่อ พูด พูดแค่นี้พอปะ ที่จริงยังมีอีกนะ ไหนไหน เหตุผลที่ทำไมผมถึงชอบโทปาสแม่สาวบุษราคุมสุดที่รักของผม
Oh my God! What the hell?
ผ่านเรื่องราวขำขันมามากมาย ทุกคนคงไม่คิดว่าภายในเกมจะมีเรื่องหลอนซ่อนอยู่ด้วย ซึ่งผมอาจจะเป็นคนแรกที่นำเรื่องนี้มาเผยแพร่ เพราะงั้นตั้งใจฟังให้ดี เจ็ดสิ่งลี้ลับแห่งเบโลบล็อก มีอยู่จุดหนึ่งภายในเมืองที่หากคุณเดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ ตัวของคุณจะลอยขึ้นไปกลางอากาศ ถ้าคุณขยับอยู่ที่มุมถนนนานๆ พื้นดินจะกลืนกินคุณ แล้วทำให้คุณตกลงสู่ห้วงเหวลึก เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่ง คนที่เดินผ่านคุณจะกางแขนออกเป็นรูปตัวทีอย่างน่าประหลาด หากคุณหันหลังกลับฉับพลัน ในสถานที่ที่มีผู้คนมากมาย คุณจะมองเห็นเพียงผนังสีขาว ถ้าคุณพูดถ้อยคำลึกลับออกมาคนที่คุณคุยด้วยจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด เครื่องทำความร้อนและถังขยะ จะกลายเป็นกล่องสี่เหลี่ยมในวันหิมะตก ในสถานที่ที่ว่างเปล่าไร้ผู้คน คุณจะได้ยินเสียงดนตรีไร้ที่มา หากคุณได้รับฟังข้อมูลทั้งหมดนี้ เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดขึ้นกับตัวตนของคุณ และใช่ หากมันเกิดขึ้นแสดงว่าเกมบั๊กครับ
生活は未来を約束した。そしていずれ。
จบเรื่องราวของเมืองไปด้วยเพลงมันๆอย่าง Wi-Fi เพลงประกอบเกมที่จะดังขึ้นเมื่อคุณได้ต่อสู้กับบอสหลักของเมืองอย่างโคโคเลีย และด้วยความรุนแรงของทำนองและเสียงร้องกระตุ้นอารมณ์ ทำให้มันกลายเป็นเพลงที่ตรึงใจของคนเล่นไปอย่างง่ายดาย มีมแรกของเมืองท่าเรือนั้นขอเริ่มที่สาวน้อยนักพนัน คิงเขว คู่เขว ชิงคูเอาเป็นว่ามีมของเธอคงไม่เกี่ยวกับในเรื่องสักเท่าไหร่ แต่เป็น gameplay ของเธอ โดย skill ของสาวน้อยนักพนันจะเป็นการจ่าย skill point เพื่อจั่วการ์ดให้เรียงกันครบสี่ใบ จึงจะสามารถสร้าง damage อันมหาศาลได้ เพียงแต่การจั่วของเธอนั้น คือการสุ่มดวง เพราะแบบนั้นมันเลยเกิดเหตุการณ์ทำนองว่า จั่วจน skill point หมดก็ยังไม่ได้โจมตี ทำให้ผู้เล่นที่เคียดแค้นเก็บเหตุการณ์นั้นมาทำมีมล้อเลียน skill ของเธออย่างสนุกสนาน ไหนๆก็เข้าสู่มีมเกี่ยวกับ gameplay งั้นแถมไปอีกตัวกับฟู่ฉวนซินโดรม มีมที่เอ่ยกล่าวเกี่ยวกับผู้คนที่เกิดอาการติดตัวละคร และไม่สามารถนำออกไปจากทีมได้ เนื่องจาก skill ของฟู่ฉวนนั้นคือการรับ damage แทนตัวละครอื่น นั่นทำให้การนำตัวของเธอออกจากทีม ตัวละครอื่นๆจะได้รับ damage ชนิดที่ว่า
Now that's a lot of damage!
<coughs> เอ่อและเมื่อเห็นแบบนั้น ผู้ป่วยก็จะยิ่งไม่กล้านำตัวฟู่ฉวนออกไป เพราะสั่นกลัวคิดว่า monster มันตีแรงผิดปกติ จนสุดท้าย ผู้ป่วยก็จะไม่สามารถถอดตัวของเธอออกจากทีมได้ในที่สุด ถัดมากับตัวละครสาวใหญ่ประจำเรือเมืองจีน เอ่อ หมายถึงท่าเรือหลาฟู กับจิงหลิว ตัวละครที่เป็นถึงผู้นำไกลๆของห้าเทเลทับบี้แห่งก้อนเมฆ และในการปรากฏตัวครั้งแรกของเธอก็ก่อให้เกิดดราม่าในทันทีกับใบหน้าที่ค่อนข้างไปทางเฉยชา ไม่ใช่โกรธเกรี้ยวอย่างผู้เล่นหวังในตอนที่เธอกด skill ultimate และในภายหลังก็เลยมีการปรับแก้ให้เป็นแบบที่ผู้เล่นต้องการ เพียงแต่ผู้มีจินตนาการก็ได้โอกาสจับดราม่าเหล่านั้นมาพลิกแพลง ดัดแปลงใบหน้าของจิงหลิวให้เป็น จิงคิวส์ที่น่ารักเสียจนสร้างความฮือฮาไปได้พักใหญ่ แถมด้วยเนื้อเรื่องของเธอที่ค่อนข้างจะเผยแพร่ความเป <coughs> หมายถึงความเอ็นดูต่อหนุ่มน้อยที่เรียกได้ว่าเป็นกระสอบทรายอย่างแท้จริง จนผู้คนจับสิ่งนั้นมาเป็นมีมล้อเลียนในที่สุด ไปกันต่อกับหัวหัว สาวน้อยนักไล่ผีที่แสดงตัวออกมาว่ากลัวผีมากกว่าใครๆ และด้วยนิสัยขี้กลัวนั่นเองที่ทำให้เหล่าผู้เล่นที่เอ็นดูเธอทั้งหลายหยิบมันมาเป็นมีมมากมาย ในทำนองคนขี้แยยอมแพ้ไม่กล้าทำอะไร รวมไปถึงเปลี่ยนชื่อของน้องจากหัวหัวให้เป็นแหวแหว เพื่อล้อเลียนเสียงร้องไห้ส่งเสริมความน่ารักน่าเอ็นดูของหัวหัวมากขึ้นไปอีก เพียงแค่ได้ยินเสียงนี้ ชาวรางดาวทั้งหลายคงจำเหตุการณ์นั้นได้ดี ที่จู่ๆสาวน้อย ครึ่งจิ้งจอก ที่เป็นเหมือนไกด์ประจำเมืองก็เอียงคอในระดับเกินมนุษย์ ก่อนจะเผยความจริงว่าเธอนั้นถูกสิงร่างโดยสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา แต่แทนที่จะปกคลุมไปด้วยความเศร้า เหล่าผู้เล่นกลับนำร่างของเธอไปเล่นมุกในทำนองว่า ไม่เป็นไร ยังอุ่นอยู่ เพราะนอกจากเนื้อเรื่องแล้ว ทิงหยุนก็ยังมีมีมเด็ดอีกตัวที่อยู่คู่กับเกมมาตั้งแต่เริ่ม นั่นคือ ทิงหยุนเท่ากับอนุรักษ์ ด้วยเหตุการณ์อันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จากการตกเป็นเป้าโจมตีของมอนสเตอร์น้อยใหญ่ ชนิดที่ว่าตีแต่แม่นางจิ้งจอกนี่ตัวเดียว พร้อมทั้งการยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าตำนานนี้นั้นมีอยู่จริง เหล่าผู้มีจินตนาการเลยได้นำเรื่องราวนี้ไปสานต่อเป็นมีมอย่างแพร่หลาย ชนิดที่ว่าคนหมู่มากก็ต้องรู้จัก และใช่ ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ นี่คงจะเป็นมีมของตัวละครชายเพียงอันเดียวภายในวิดีโอนี้ แต่ก็เป็นมีมที่แพร่หลายไม่แพ้กันกับภายในห้าคน มีสามคนต้องชดใช้ จากเบลด หนึ่งในตัวละครของกลุ่มนักล่าสเตลารอน ผู้ที่รู้จักวิถีแห่งดาบมากกว่าเทคโนโลยี โดยเรื่องราวของมีมกำเนิดขึ้นจากเหตุการณ์สำคัญหลายฉาก แต่มุ่งเป้าไปที่เรื่องเดียวนั่นคือการที่เบลดมักจะพยายามสร้างปฏิสัมพันธ์พิเศษกับต้าเหิง สมาชิกของกลุ่มรถไฟในเชิงความแค้นก็ไม่ใช่ ชอบพอก็ไม่เชิง จนเหล่าผู้ชมที่มองเห็นอาการคล้ายกับสตอกเกอร์ผู้คลั่งรักนี้ นับตั้งแต่วินาทีนั้น มุมมองของเบลดก็ได้เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ถึงส่วนใหญ่มักจะเป็นภาพที่ปรากฏในเชิง กลุ่มผู้นิยมชมชอบในความวายทั้งหลายแหล่นะ ยูกง เอ้ย คนเขียนบทในสคริปต์นี่ใคร ไม่เห็นรู้จักเลย ไม่รู้เหมือนกันเหรอ เอ้าแล้วเขียนมาทำไม งั้น งั้นข้ามเลยนะ เออเออในที่สุดพวกเราก็มาถึงดาวเคราะห์ล่าสุดอย่างเพทาโคนีกับมีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่าง Where Am I ของตัวละครล่าสุดอย่างอาเชรอน สาเหตุที่กลายเป็นกระแสมากขนาดนี้ คงเป็นเพราะนิสัยที่ชอบทะเลถลายโผล่มาในสถานที่แปลกๆของตัวเธอ หรือในภาษาบ้านๆเราเรียกกันว่า
หลงทาง
เพราะแบบนั้นเหล่าผู้คนที่มีจินตนาการล้นเหลือ เลยนำเธอไปยังสถานที่ต่างๆมากมาย เฟ้อจนเรียกได้ว่ากลายเป็นเจ้าหัวมอสอีกคนไปซะแล้ว หากพูดถึงตัวละครที่เป็นกระแสมากที่สุดในอัปเดตล่าสุดของ Star Rail Sparkle คงอยู่ในใจของใครหลายๆคน รวมถึงผมด้วย ก็พี่แกเล่นจอง พี วี ไปตั้งสามอัน ใครบอกไม่อวยก็ ก็ ก็ไปนอน นอกจากเธอจะเป็นสาวน้อยเหลี่ยมจัดที่หลอกผู้เล่นชนิดที่ว่าคันไม้คันมือยุบยับ ภายในเนื้อเรื่องนั้นยังมีจดหมายของเธอที่ส่งของมาให้ ที่หากเราลองกดอ่านก็จะได้พบกับ แต่แทนที่ผู้คนมากมายจะแสดงความรำคาญในตัวตนของเธอ พวกเขากลับชื่นชอบในความขี้เล่นของแม่สาวน้อยคนนี้ไปแทนซะอย่างนั้น เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว นิสัยขี้กวนแบบนี้ชอบลงไปได้ยังไงกัน ภายในเนื้อเรื่อง พวกเราจะได้รู้จักตัวละครหนึ่งที่ผมเชื่อว่าตรึงใจผู้เล่นไปไม่มากก็น้อย อย่างฟลายฟลาย สาวน้อยที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าลักลอบเข้าเมือง แต่เราก็ได้เข้าไปช่วยไกล่เกลี่ย ก่อนที่เธอจะกลายเป็นไกด์นำทางของเมืองเพตาโคนี เหตุการณ์ส่วนใหญ่ก็ดำเนินไปตามปกติ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ผู้เล่นสามารถใช้เงินเพื่อซื้อของกินได้ ซึ่งนั่นเป็นของกินที่ตัวฟลายฟลายนั้นชอบผู้เล่นหลายคนก็เลยกวาดเรียบซื้อของแพงจนกระเป๋าตังค์แฟบ แต่พอรู้ตัวอีกที เงินที่พวกเขาใช้ไปนั้นกลับไม่ใช่ของตัวเอง แต่มันเป็นเงินเก็บของฟลายฟลายเองต่างหาก และนั่นทำให้เหล่าผู้เล่นที่ไม่คิดจะอ่านเนื้อเรื่อง กลับมาตั้งใจอ่านได้ดีเลยทีเดียว
Becomes available, every Trailblazer who has unlocked the mail feature shall receive, via mail, one limited five-star character Doctor Ratio.
ท่ามกลางเหตุการณ์มากมาย มีบ้างอยู่แล้วที่เกมจะต้องเกิดดราม่าหนักสักครั้ง แต่ชนวนที่ทำให้เกิดดราม่านั้นคือการที่ทางเกม หรือตัวละครประกาศแจกตัวละคร ห้า ดาว limited ตัวแรกของเกม นั่นคือหนุ่มหล่อที่ชี้หน้าด่าคนอื่นว่าไม่ฉลาด อย่างด็อกเตอร์เรโช ซึ่งชนวนนี้ก็ได้ไปจุดติดกับผู้คนที่ถกเถียงกันว่าเกมไหนดีกว่ากันระหว่างเกนชินกับรางดาว ส่วนจะมีดราม่าอะไรบ้าง ก็ไปตามหาอ่านกันเอาเองนะ ผมไม่ใช่คนประกาศสงครามนะ อันที่จริงผมก็มีความเห็นกับเรื่องนี้อยู่บ้างนะ ว่าคุณเองก็มีฮูเต๋าของคุณ ผมก็มีสปาร์เคิลของผม เราไม่ต่างกันเลย ผ่านดราม่าใหญ่ๆกันมาแล้ว ก็มาจบกันที่ดราม่าเล็กๆกันหน่อยดีกว่า แต่จะเรียกว่าดราม่าก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะมันเกิดขึ้นกับสาวน้อยนักโจรกรรมทางไซเบอร์ อย่าง Silver Wolf เพียงเท่านั้น โดยมีมเหล่านี้เริ่มต้นมาจากเหตุการณ์โดนแบนโดยเจ้าของเซิร์ฟเวอร์อย่างเฮอร์ธา ทำให้เราเห็นท่าทางหงุดหงิดของเกมเมอร์สาวที่แสดงออกมาอย่างน่ารัก ประกอบกับเหตุการณ์หนมแมวที่เกิดปรากฏการณ์ที่ตัวละครทั้งหลายทั้งแหล่กลายเป็นแมวก้อนตัวกลมแถมอร่อยไปด้วยซะอย่างนั้น แต่ที่น่าเศร้าคือตัวละครแมวหนมนักล่าสเตลลอนถูกสร้างมาทุกคนยกเว้นเธอ อืม น่าสงสัยจริงๆว่าใครเป็นคนสั่งห้ามไม่ให้สร้างมันเอาไว้ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาได้เท่าที่ไหว อันที่จริงก็คงขาดไปเยอะเลย สำหรับใครที่รู้สึกว่ามีมีมเด็ดๆที่ไม่ได้อยู่ภายในคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมแชร์บอกกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วอย่าถามล่ะว่าทำไมไม่มีมีมปลอมๆบ้าง เพราะผมลองค้นหาแล้วมันมีแต่ และสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคนรวบรวมข้อมูลอย่างแมวนิน I love Beer สี่สิบสอง แล้วก็รอไอริ เพจทางซ้ายเอาไว้สำหรับคนที่ติดตามภาพวาดเกี่ยวกับ ที อาร์ พี จี นิยายของผมหรือ ดี แอนด์ ดี ส่วน ไอ จี ตรงกลางสำหรับงานแอนิเมชัน และตอนนี้เขาก็กำลังเปิดคอมมิชชั่นอยู่ ว่างๆก็ไปจ้างกันได้นะครับ ส่วนทางขวาสำหรับคนที่สนใจภาพกำกับ <coughs> เอ่อ เขาหมายถึงภาพแห่งจินตนาการของรางดาว ไหนๆก็ดูกันจบแล้ว เข้าไปกดไลค์คนละจิ้มก็ดีนะครับ เพราะถ้ากดไลค์กันเยอะๆ เขาจะได้มีแรงหาข้อมูลเขียนสคริปต์ให้ผมต่อ ลิงก์เพจและ ไอ จี อยู่ใต้คลิปเลย และสุดท้ายก็อย่าลืมกดติด ฮะ อะไร ใครอะ เฮ้ย คุณเป็นใครเข้ามาที่นี่ได้ไง
風が吹き、雲煙はとどまる。
เฮ้ย ทำอะไร เออ อย่านะ
この一本の矢で十分。